เอาเนี่ยว่าฝันว่า แม่ไปยังละกลางป่า
ครับ
หมู่บักหลายจนจนอยู่ นี่ว่าเขาเจ้าถือก้อนฮือถือเลขกันรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดล่ะถือนะตายบอกว่าที่สุดเปิดบังกรเป็นไผถือคำแผนว่าซั่น
ครับ
สทแผนถือในฝันนั่น
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเอาเบิ่งเลขท้ายมันมาให้แม่ได้ละว่าซั่นว่า
อืม
เขาเขาให้เบิ่งอยู่มันอยู่ไกลมันเดี๋ยวบ่เห็นพะนะผู้หนึงว่าเสียงผู้ชายเสียงคือเจ้านี่ล่ะว่า
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้
อืม
บ้านเลขที่เขาสามสี่
อืม
คักอีเด้เนาะ
มันออกสี่
ครับ
อืม
สาม
บอก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยจะมันฝันแม่นครับเนาะแม่เนาะตัวสิได้
เนาะ ออกตัวหน้าออก
ขนคิงลูกบักคักเลย
ครับ แม่สวัสดีครับ คนคิงหลุดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นู่นนี่ล่ะจังสิล่ะเห็นพวกเจ้ามาเห็นขึ้นรับค่ะ
แม่นเป๊ะ ครับ ครับ เพิ่นก็มาบอกผมคักคักเมื่อคืน เด็กนี่ออกหกสี่หนึ่ง
ขนาดบุญธรรมก็ยังว่านั่นเนาะ เพิ่นก็
เราก็บอกคักอยู่เด้ผู้มีโชคให้เขามาเบิ่ง
ครับ
ของบุญธรรมเพิ่นก็ยังบอกไหมผู้ยิ่งไปบอก
เข้าไป ค่ะ พุ่นน่ะ
หกสี่หนึ่งแล้วก็ผู้ชายบอกอีกหกสี่หนึ่ง
มาบอกแม่ค่ะมันคนทำไมบุญธรรมนี่เมื่อคืนนี่แม่
ฝันในคืนเดียวกัน
ครับ
แม่ถือเลขบนน้ำเด้
ครับอืมครับ
ทำว่าถือหลาย มันมีแตาอันนั่นแหมซื้อหกสิบมันก็ได้สามสิบจังสี่
ครับ
เฮ็ดไว้อย่างดีก็แม่น เอฟ ซี เขาก็ถือเลยเด้เนาะ
เฮ็ดบ่หันบันเราเฮ็ดไว้บ่
ครับ
อืม
ก็ยังว่าเราเฮ็ดไว้อยู่
นี่เป็นตัวตัวเลขของแม่นางงามนะครับนี่ผู้ได้ตัดเลนก็น่าจะโชคดีนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ แต่คุณแม่ฟันได้สามตัวหกสี่หนึ่งนะครับ
งามคัก
อืม
เราเฮ็ดไว้ให้อีเด้อ
อืม
ฟันแม่นคักเนาะแม่เนาะ
อุ้ยเราตีแม่นคัก
เฮ็ดไว้ให้ตีให้พร้อมเด้อนะยังว่า
ครับ
อันนี้กับฟันว่าเขาถือลอตเตอรี่บ้านเลขที่เขาไปบอกอย่างเงี้ยอีนางบ้านเลขที่เขาสี่สาม
นั่นก็ได้เราเฮ็ดไว้ให้พร้อม
ค่ะ
เด้อก็บ่เข้าหู
มีเสียงผู้ชายสอดมา
ครับ
พอแม่สิเรียกบนนั่น
ครับ
เมื่อคืนนี่
เราก็เลยได้บุญ
ถ้าแม่นเฮามีเบอร์โทรก็สิเว้าให้กันฟังอยู่เฮาบ่ได้มี
อืม
อืม
เบอร์โทรให้กันเนาะ
อืมมีคนมาบอกอีกบ่แม่
เอายังว่าฝันว่า แม่ไปยังละกลางป่า
ครับ
หมู่บักหลายจนจนอยู่ นี่ว่าเขาเจ้าถือก้อนฮือถือเลขกันรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดล่ะถือนะตายบอกว่าที่สุดเปิดบังกรเป็นไผถือคำแผนว่าซั่น
ครับ
สทแผนถือในฝันนั่น
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเอาเบิ่งเลขท้ายมันมาให้แม่ได้ละว่าซั่นว่า
อืม
เขาเขาให้เบิ่งอยู่มันอยู่ไกลมันเดี๋ยวบ่เห็นพะนะผู้หนึงว่าเสียงผู้ชายเสียงคือเจ้านี่ล่ะว่า
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้
อืม
บ้านเลขที่เขาสามสี่
อืม
คักอีเด้เนาะ
มันออกสี่
ครับ
อืม
สาม
บอก
อ๋อแสดงว่าคุณแม่โชค
ก็ได้เครื่องหนึ่ง
แม่โชคดีทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ทั้งหกหนึ่งในทั้งสี่สาม
อ๋อ เฮาบ่ได้มาเนาะมื้อออก
แสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับ
หักบ่หลาย
ยามมื้อเช้า
เรา
เฮากะ
บ่ได้มา
ไปบอกว่าอยู่งาน
ครับ
พอได้สิ
วาสนาบ่มีบ่ซื้อ
แตงโมไปให้
ค่ะ
ครับ
อยู่ดอก
อ๋อ
อืม
ก็ว่าอธิษฐานจังซี่กับปู่มื้อคืนนี่เพราะว่าอธิษฐานโดนเด้เพราะว่า
ครับ
ถือว่าหมู่เจ้ามาซักน้ำให้แม่มีโชคแต่พัดออกพรรษาแม่ก็บ่ถือแ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่เข้าพรรษาก็ถือสองสามงวดอยู่ ก็เลยว่าปู่เปิดทิศเปิดทางให้อีหลานางงามเด้อ
อืม
ครับ
อาศัยปู่คือเก่าบาดนี้เด้อบาดดวงเฮาสิปังแล้ว
ครับ
อยู่บ่อยู่ก็มีพี่น้องมาหา
ค่ะแม่
อืม
ท้าวกับนางนั่น ก็ได้วางสิกะเอ่ยถึงหมู่เจ้าล่ะว่าท้าว
ค่ะ
ครับ
กับนาง อันละก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
นอนสาวเดียวสอดแจ้งนี่เสียงว่าเรื่องเลขที่เพิ่นนั่นเด้เหรอว่าสั่นเสียงเป็นเสียงเจ้าเลย
มันบ้านเลขที่สี่สามเด้อนาง
แม่นบอกครับอืม
มันที่สามสี่
เสียงคล้ายๆผมเลยบอก
อืมสามสี่
เสียงจังสี่เลย
ครับ โอ้ขนลุก
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะสามสี่ก็ได้ซื้อแม่ซื้อเลขมันกลับไปแล้วเนาะตัดซื้ออยู่แล้วจังซี่นะ
ครับ
หั่นล่ะ หากว่าเอาหลายบาทนี่เพราะว่ามันเบิดหลายน้ำตรงหกสี่สี่หก
วาสนาอยู่เด้มื้อเช้าหลวงพี่โทรมาว่า
เออ
ว่าจะได้ค่ะ
อัน บุญเฮือน
สิบหกสิบเจ็ดวะนะ
ยุ่มเออบุญเฮือนยุ่มแม่ดมมื้อใดที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะหลวงพี่กลับมาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เออคันพุ่นนั่น หลวงพี่ก็สิบ่มาง่าย
อืม
แม่ดอนในหัวขวัญโอ้ยพระคุณเจ้าคือจัง อันล่ายุ่มคักแต่น้อว่าซั่นพุ่นแม่แม่ดอนหัวขวัญน่ะมาหัวขวัญหยังมาสิบหก
ค่ะ
สิบแปด สิบเจ็ดคนอยู่วัดว่าซั่น
<laughs> โอ้เพิ่นบอกเลยแม่นบอกครับ
มันเป็นในใน
เพิ่นบอกอันนี้กัน
อืม
สิซื้อบ่นอสิซื้อบ่นอคันบ่ซื้อจังซี่ออกคักคักเลย
ค่ะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
เศร้าก็ไปบอกน้องสาว
<laughs> อืมครับ
ได้ซื้อบ่บัดนี้
บ่เป็นคันเป็นจังซี่ออกคันเป็นอยากซื้อบ่อยากซื้อจังซี่
ว่า
ครับ
ค่ะ
คันเฮาซื้อมันผัดบ่ถือ
นี่ล่ะคันคันเลขสิออก
ครับอืม
แสดงว่า
ก็ไปบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่หัวซ่า
คันไปนำกันเป็นจังซี่
ซื้อซื้อได้ทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น่ะ
แต่ว่าคันคันสิโชคร่วมกันอยู่แม่กับลูกนี่ในในฐานะของรักษาที่เป็นแม่
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นลูกในฐานะไอ้คนเฮานี่เป็นเอื้อยแต่
ค่ะ
เพิ่นเป็นเอื้อย
บ้านเอิ้นแต่แม่
เอ่ยกับน้อง
เอื้อยเพิ่น
ค่ะ
เอ่ยกับน้องเนาะ
บัดนี้สิสิสิ balance กันเด้ของรักษา
น้ำของรักษาเพิ่นเป็นลูก
ครับอ
นี่
ค่ะ
ผู้นี้สิย่างไปหาสิเว้ากันเข้ากันอ่องลองอ่องลอง
ืม ครับ
ค่ะ
ผู้นั้นสิบ่ฝัน แม่ฝันนี่ก็สิเชื่อ
ออกอยู่ดอกแม่เด้เจ้า
ครับ
เขาจะได้แม่
ข่อยนอนฝันข่อยนอนดีข่อยบ่ฝันว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม บ่ฝันเขไปเลย
ครับ
เลขเจ้าเขาอยู่แม่จักสิแม่นตัวฝันหรือแม่นตัวเฮาได้เว้ากัน
จังว่าไป ว่าตอนเลขออกน้ำปลาไอ้บุญธรรมเราเขียนว่าชุดโต
อืม
ผู้ใดว่า
แม่นี่แหล้วบางเลขออกว่าหั่น
เอาดิ
ครับ
ค่ะ
ลูกสาวว่าบ่อยู่
โอ้ยคนชิงลูกหยาบๆเนาะไว้ว่านี่ก็
เขียนว่าจะโตเนาะแม่เนาะก็เขียนให้เบิดหนูว่าแปลงออกมาเป็นตัวเลขออกมา
จ้า ฉลาดนะแม่ฉลาดตัดให้เอฟ ซี ก็ด
แม่น
ค่ะ
อนแม่
มันมันมันอันเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองเนาะคนก็
ครับ
อันเบิดได้เลข
มาซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งไป
ครับ สี่หนึ่งหกหนึ่งแมนหมดครับ
อืม แม่นมันเป็นยังอันถือแท้
ครับ
มันก็เลยบ่ได้เฮาก็ได้
อิหยัง
ถือว่าเฮายังบ่มีโชคเนาะแม่
ไป
ค่ะแต่ว่าก็ดีใจอยู่ว่าความฝันแม่นี่เข้าน่ะนะเพราะว่าความรู้สึกคันเล่าให้เลขหยังก็ตามมาเล่าไปบอกสิบ่ฝัน
เนาะ ครับ
เสื้อแม่บ่คันฝันเห็น
สิเป็นนอน
ครับ
ผู้ชายแม่สิเป็นหกอย่างเดียว
ครับ
คันออกตัวนั้นมันสิได้หลายผลได้บ่ออก
<laughs> สี่หนึ่งวะครับ
หกสี่หนึ่งนั่นแหละ
แม่น ครับ
ถ้ามันออกสาม
หก
อืม
ตัวเลยเนาะ
สี่นั่นแหละแม่ว่าหกสี่
ผมก็ถามแม่อยู่เป็นจังไดแม่แต่กอดเรียบร้อยแม่วะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยว่าติ
เสร็จเลย
ก็จนว่าหมู่นี้บ่แล้วก็จนว่าเฮ้ยก็ฝันบ่เป็นตา
โอ้ตรงๆนะครับ
ตอนให้
บ่เพิ่นฟังน้อยนางซั่นดอก
เอฟ ซีเบิ่งในตัวเก่า
นะ
เพราะว่าบางคนอาจจะบ่เห็นอ่ะให้แม่โชว์ให้ เอฟ ซีเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
อ๋อนี่
เด้อค่ะเด้
เป็นความฝัน
เด้อพี่น้อง
อ
ของคุณแม่นะครับคุณแม่มันก็ตีจากความฝันได้สาม
เด้อ
จากความฝัน
ตัวคือหกสี่หนึ่งนะครับก็ให้ตัดเลันสองตัวนะครับก็น่าจะโชคดีเพื่อได้ตัดสองตัวนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
ช ดๆเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าไอ้บุญธรรมเราก็ตัดไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดงามคักเลขบ่หลายตัว
งามพร้อม
ครับอืม
ตัด
เลขงาม
เสียดาย
ไว้ให้เรียบร้อยนะคะหกสี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกสี่สี่หกนะคะกันเอาบดอยู่นี่ก็จังได้กระถือ
ค่ะ
แค่ไหนก็บ่พลาดเนาะ
ผมก็ไปบอกผู้ใดถามผมก็บอกซื้อจะได้กระถือคกซีหนึ่งผมมา
เออ
<laughs> ยำเมื่อคืนนี่แม่โอ้ย
แม่นแม่น
อืม
ผมน่าเสียดายแท้
แต่ว่าเพิ่งลงคลิป
ก็สินำไปบอกนี่นั่น
ครับ
ผู้ยิ่งผมผู้ยิ่งผมอัน
เพราะว่าเพิ่นถือ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเส้นกันกับอัน
ไว้อันนั่นเพิ่นว่า
เออ
ไว้สี่สิบ
ยางา
แม่น
ต้นๆนี่นะไปบอก
นั่นล่ะ
นี่ล่ะแม่
นั่นแล้ว
ยางา
เออ
ยา
อัน
ฮะ
งาเพิ่น
นั้นนั่น
ครับ
ผู้เพิ่นฮักแล้วนะ
แม่งาที่เจ้าว่าที่เจ้าไปตัดหญ้า
เอียบ่แม่น
หืม
กับไปหา
เราเสียบ่แม่นบ่แม่นเราเสียอันอายุอันน้อยๆแม่นบ่เขาเจ้าว่า
แม่งาน่ะ
เป็นสาวอยู่เด้
นั่นบุญธรรมโอ้ย
อืม
เป็นสาวอยู่สาว
ขนลุกเลยบาดนี่
ครับ
แก่
เราตายแล้วเป็นสาวเจ
ครับ
สาวว่าหันได้นั่นเลย
บ่
เราก็อยู่จังซั่นตลอดเลยบัด
กระตก
สี่สิบกว่าก็ถือว่าอันนั้นแล้วสมัยนั้นเนาะ
อืมแล้วอุบัติเหตุเสียชีวิต
จากแล้วผมเห็นผมก็กลับประมาณสี่สิบต้นๆผมว่าเป็นแม่ยิงมาบอกแต่ว่าผม
ป๊า
เราเป็น
ด
บ่รู้จักว่าเป็นไผ
เราเป็นผู้สาวบักงามแม่นบ่แม่
บุญธรรมเริ่มคิดว่าเป็นยา
งามขาว
แม่แม่เป็นที่งาม
งาเราไปตัดหญ้าให้
เพิ่นโดนแล้วก็ต้องเอิ้นยา
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
โอ้ติ
เพิ่นเกิดโดนแล้ว
เพิ่นนั่น
ก็รุ่นแม่ผู้นี้อยู่นี่
เพิ่น
ค่ะ
รุ่นแม่ผู้อยู่ข้างเฮียนนี่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นซิดผมเพิ่นบอกเพิ่นเลยตกรถบ่แม่
ผมยาว
เศร้าน้ำหมวก
อืม
โอ
เพิ่นว่า
้
แม่นบ่บุญธรรม
หมวกหลุด
บ่บ่อันผมผมผมสั่นนะผมปะ
อืม
เศร้าน้ำหมวกผมบ่มักปล่อยผม
ไหลนี่แหละ
เออ
ดอก
ครับ
ผมละปล่อย
คนขาวบ่
ปล่อยผมครับผิว
ปล่อยผม
ขาวบ่ขาว
ขาวครับ
โอ้
แล้วขาวอ่อน
คนขาว
ยแม่นคัก
ซอน
ขาวบ่
กะโท
แม่น
แม่นคนผิวขาว
ค่ะแม่น
ย่า
ครับ
ไม่คือมาขนลุก
คนเอาอวบๆจังหน่อยคนอวบๆหน้าอวบๆจังหน่อย
เออหน้าอวบถูกต้องเลยจังซี่เลย
ฮะ
ครับ
บัดเห็นตกจริงเลย
แน่
อืม
แสดงว่าเพิ่นไปตามเขาฝัน
เอ้าตันตัว อันบัดนี้มันว่ามาเข้าฝันแม่เลขตัวบนแม่นบ่กะเสียงผู้นี้เอิ้นบอกบ้านเลขที่
เฉพาะอัน ค่ะ
อืมครับ
เพิ่นนั่นเด้
ค่ะ
ก็โดยบ่ต้องเบิ่งเด้อล่ะก็
อ้าว ผมไม่ครับ
อ๋อ
เลยว่า
ที่มีบุญสัมพันธ์กันอยู่บ่แม่
รางวัลที่หนึ่งบ่ต้องแม่นอยู่
คืออยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
กาบุญมาบุญธรรม
อืม <laughs>
แม่นางงามมันคล้องกันเด้ผู้ผู้
ครับ
ค่ะ
ผู้ผู้ผู้พาไปกับพ่อใหญ่บุญมา
เส้น เส้นบุญมาบุญวาสนา
ครับ
ผู้ถือเส้นกับ
บ่ตรงกันเฮาบ่ได้เด้เนาะ
ค่ะ
ย่าอ้ายบุญธรรม
ครับ
แต่จะแม่นางงามกับลูกย่าแม่นางงามมันก็เข้ากันอยู่ เขาก็สิมา
แม่นี่ซื้อได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อกับใบบุญมีเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
งวดนี้เนาะ ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มาฝันย้ำโค้งสุดท้ายอีก
พันยามโค้งสุดท้ายก็ได้ได้เป็นเลขบน
คือว่าตัวตัวเห็นมันบ่แม่นเด้ออีนางงามก็สิว่าหั่นตัว
อืม
อ
ตัวนี้
ค่ะ
ืม
ต้องเป็นจังซั่น
อื
ก็ยังมาเสียงมาโพว่า
ม
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้
เออบอกคักอยู่เด้
ครับ
บอกนิดหน่อยไปเบิ่งขอเบิ่งท้ายเลขท้ายลอตเตอรี่นั่นนะว่าเขาถือรางวัลที่หนึ่งนั่น
ครับ
ค่ะ
คำแผนนั่น
ครับ
ค่ะ
เอิ้นเขามันชื่อว่าคำแผนเนาะเอิ้นมัน
ค่ะ
แม่น
เสียงผู้ชายสอดออกมาแล้วว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่นเด้สิยากหยัง
บอกคักอยู่เนาะ
อื
บอกเป็นโตพร้อม
ม
บ่ตื่นขึ้นแม่ก็จำได้เลย
<laughs> อ๋อบานเอกทีอ๋อครับครับ
บ้านเลขที่เขาบอกว่าบ้านเลขที่เขา
อืม
ฮู้เลยเพราะว่า
แล้วได้ว่าอีนางบ้านเลขที่เขา
ครับ
เคยถือกนะคันมันออกตัวนี้แม่ก็
สามสี่
ครับ
ถือรวดสองสามสามสองหนึ่งบ้านเลขที่สองเฮียนนั่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คันฝันยามใดก็สิจำได้ ถือกแต่น้ำบ้านเลขที่คนคือแม่น่ะล่ะมักจะถือเลขฝันเห็นบ่
อืม ครับ
อืมแล้วแม่ก็มั่นใจพ่อ
ค่ะ
เขา
ครับ
สิไปเองบ่ไป
สิไปอัน เอาบักโม่ไปให้เพื่อนนั่นบ่
ครับ
อันอันอันที่ไปมักโง่นั่นซื้อมาจังไดเฮาก็ไปพาป๊อป๊อป๊อกะเว้า
อืมค่ะ
นุ่มล่างเว้านู่นเว้านี่ล่ะเฮาก็เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นก็มากินเอาเองบ่ยากอันนั้น
ครับ
แต่ว่าเขาสิไป
อืม
การให้น่ะ
ครับ
นั่นจัดให้เพิ่น
อีแม่ถือก็
จ้ะ
สันซื่อๆเนาะค่ะ
สิได้ไปกวด เดินก่อนยังตัว
ตัวเออเอาน้ำไปให้เด็กน้อย
ค่ะ เดี๋ยวซุมหนูจังสิมาใหม่มื้อหน้า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจ
อาจจะเป็นวันวันวัน วันเสาร์วันพุธก็ได้แม่
อ๋อ
สายๆวันพุธเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
สายๆหน่อยไหมเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ประมาณสักก่อนเที่ยงอะแม่เอาก่อนเที่ยง
อ๋อ ซ้ำๆเข้าไปนี่
ไอ้นั่ง
ครับ
นั่งซื้อ
บ่เกินบ่ายสองดอก
โอ้ยให้เด้อกูเอ้ยลูกไป
เว้าเพื่อไว้สักคน
มันมันบายมาได้เพราะว่าที่มาขอ
หนทางใช้กระทางให้ลูกไปซื้อก็ได้
เออกันนั้นแล้วเราก็เว้าเพื่อ
ยังงาอยู่
วันพุธ
ไว้
อืม
อุ้ยอุ้ยโนโนมา
แม่นเฮาสิถือ
เว้าเพื่อไว้
นี่มานี่
แม่นเฮาสิถือหยังก็สร้างก็ถือว่าเพิ่น
นะคะ
มานี่ค่ะมานี่
มาบอกเฮาในฝัน
ครับ
เฮาก็ต้องบ่บ่เสีย
ค่ะ
อะไร
สัจจะเนาะ
น้องขวัญน้องขวัญ
ครับ
ค่ะแม่
อย่านะ
อืม
เดี๋ยวลูกจังสิมาหาแม่อีกเทื่อนึง
จ้าจ้า
มานี่มานี่มานี่ไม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 ่
ค่ะ เอาจากสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆแม่
จ้าขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
จะให้ตามความฝัน
ลูก
ะ
แม่เนาะแม่เนาะ
สา